หัวข้อ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายในวงเล็บต่อ ถ้าจะวิเคราะห์เหตุการณ์นี้ การที่มีทั้งฝ่ายมารมาสอนในทางผิดๆรวมทั้งจะพยายามทำให้หลับ ซึ่งจะเป็นผลทำให้เสียเวลาโอกาสทอง กับฝ่ายที่มาทางด้านดี ที่ใช้พระนามว่าพระบรม อันหมายถึง พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เหมือนมาทำการแย่งชิงกัน โดยฝ่ายหนึ่งไม่ต้องการให้หลุดพ้นจากอำนาจของเขา อีกฝ่ายหนึ่งต้องการช่วยเหลือให้หลุดพ้นจากอำนาจของมาร คราวนี้มาวิเคราะห์กัน ถ้าจะโทษว่าข้าพเจ้ามีนิสัยดื้อรั้น ไม่ค่อยจะยอมเชื่อฟังอะไรง่ายๆ เชื่อมั่นในตัวเองสูงเกินไป ข้อนี้ก็ขอรับคำตำหนิ แต่ก็ต้องเข้าใจข้าพเจ้าบ้าง เกิดมาก็ไม่เคยพบเหตุการณ์อย่างนี้มาก่อนเลย ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ก็เชื่ออยู่ในความมีอยู่ของพระพุทธเจ้านะ และแม้ก็เคยพบเหตุการณ์ตามกล่าวอ้างมาแล้วข้างต้นก็ตาม แต่นี่ข้าพเจ้าจะรู้ได้อย่างไรว่าจะทรงมีพระเมตตามาสอนข้าพเจ้า และเช่นกัน ฝ่ายมารทำไมมาทำให้ข้าพเจ้าเกิดความสับสนก็ไม่รู้ หรือที่ทรงสอนว่าพญามารมีจริงตามที่ทรงเคยประสบมาแล้วในครั้งจะทรงตรัสรู้ ข้าพเจ้าก็คิดเพียงว่าเป็นเรื่องของบุคลาธิฐานตามที่ตำราว่าไว้ คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องจริง แต่เหตุนี้ข้าพเจ้าประสบมากับตนเอง ใครจะคิดอย่างไรข้าพเจ้าไม่ว่า เชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นสิทธิ์ของท่าน แต่นี่มันเป็นความจริงของข้าพเจ้า คราวนี้มาถึงความที่ว่า แล้วฝ่ายมารหลอกได้ไหม ข้าพเจ้าไม่เชื่อมาแล้วตั้งแต่ต้น เพียงแต่ข้าพเจ้าต้องการหลอกเชื่อมันเช่นกัน เพื่อดูว่ามันจะมาไม้ไหน มันหลอกแบบเดิมไม่ได้ มันก็มาหลอกให้เกือบหลับ ทำให้อยู่ในภวังค์ การอยู่ในภวังค์นี่เป็นเรื่องอันตรายมาก เพราะตอนอยู่ในภวังค์กำลังสมาธิจะอ่อน อาจจะมีเหตุให้เป็นอย่างอื่นได้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไร เพราะมันไม่ทันได้เกิด การที่เจ้ารัตนาวดีมาช่วยเตือนสติไว้ ตามความคิดของข้าพเจ้า ไม่น่าจะมาด้วยดำริของเธอเอง เพราะเรื่องอย่างนี้ไม่ใช่หน้าที่ของเธอ เป็นหน้าที่ของพระพุทธองค์ ที่อาจจะส่งเธอมาทำให้ข้าพเจ้าได้สติ แถมยังไล่เธอกลับไปด้วยอารมณ์อีก แล้วถามว่าเชื่อที่ทรงสอนไหม ก็ต้องตอบว่าก็เชื่อเหมือนกัน แต่ยังเข้าใจอยู่ด้วยความโง่เง่าอย่างยิ่งยวดเป็นการส่วนบุคคล ว่าการบรรลุธรรมคือจิตรวมแล้วเกิดแสงสว่างจ้า ก็คนมันเชื่อไปในทางที่ผิดๆเสียแล้ว ใครจะบอกทางถูกอย่างไรก็ไม่ฟัง ใครที่ว่าข้าพเจ้าโง่ ก็จำไว้ให้ดี อย่าได้โง่มั่งแล้วกัน แล้วถามว่าการนี้บรรลุธรรมด้วยการช่วยเหลือของพระพุทธองค์ใช่ไหม ก็ต้องตอบว่า 50-50 คือทรงทราบดีอยู่แล้วว่าข้าพเจ้านั้นยากที่จะสอน และโดยเฉพาะมีความอยากจะบรรลุธรรมมากจนเกินขีดจำกัด นี่จึงทรงให้เดินมาจนสุดทาง จนไปต่อไม่ได้ และเป็นไปตามที่เป็นพระพุทธภาษิตที่ว่า อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ความข้อนี้นับว่าสำคัญมาก มันได้บ่งบอกอะไร นี่ถ้าเหตุการณ์นี้ ข้าพเจ้าทำตามที่ทรงสอนทั้งหมด แล้วข้าพเจ้าบรรลุไปได้ มันก็จะเป็นการขัดต่อหลักธรรมข้อนี้ไป แล้วถ้าเป็นไปตามที่กล่าวมาไว้ ต่อไปใครที่ปฏิบัติธรรมก็ไม่ต้องทำอะไรมาก คอยแต่จะอ้อนวอน วิงวอน ขอให้พระพุทธองค์ทรงมาสอน มาช่วยให้บรรลุธรรม แล้วจะเป็นศาสนาแห่งปัญญาไปได้อย่างไร จึงขอสรุปเรื่องนี้ว่า ข้าพเจ้าบรรลุด้วยตัวของข้าพเจ้าเอง แต่มีพระพุทธองค์ทรงคอยมาประมือกับพญามาร และพร้อมกันนี้ เหตุนี้ก็เป็นพระประสงค์ที่ทรงต้องการจะให้สื่อให้ได้รับรู้ ความจริงบางอย่างให้รับรู้กัน ถ้าจะมีการถามว่าจิตระดับไหนที่จะสามารถบรรลุธรรมได้ ก็ต้องตอบแบบคนโง่ๆ มีความรู้มีความสามารถน้อยว่า เป็นสภาวะจิตในระดับปกติธรรมดาธรรมดา ไม่ต้องเข้าสมาธิล้ำลึกแต่อย่างใด ไปดูในพระไตรปิฎกกันเอาว่า ในครั้งพุทธกาลก็บรรลุธรรมกันต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธองค์กันก็มาก ไม่เห็นจะต้องอยู่ในสภาวะการนั่งสมาธิแบบจมดิ่งแต่อย่างใด ดูกรณีท่านพาหิยะเป็นตัวอย่าง การบรรลุธรรมสูงสุดเป็นพระอรหันต์ทั้งยังไม่ได้บวชแต่อย่างใด แล้วก็ด้วยเพียงธรรมะแบบสั้นๆเท่านั้น จิตก็เป็นอยู่ในสภาวะปกติทั่วๆไป เรื่องนี้ใครจะมีความเชื่อหรือมีความคิดเห็นเป็นเช่นไร ข้าพเจ้าผู้มีปัญญาน้อยจะไม่ขอแย้งแม้แต่น้อย ทิฏฐิของข้าพเจ้าเป็นอย่างนี้ไปเสียแล้ว คงยากที่จะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น ข้าพเจ้าเพียงมีคำถามสักนิดเดียวว่า ถ้าการบรรลุธรรมจะต้องทำสมาธิแบบจมดิ่งล้ำลึกแล้วเป็นการละกิเลสได้หมดเมื่อละกิเลสได้หมดแล้วในขณะที่สภาวะจิตที่ปกติ กิเลสยังจะหมดไปตามความนี้ได้หรือไม่ หรือจะต้องมาหมดกันขณะที่ทำสมาธิตามกล่าวมา ข้าพเจ้าผู้สงสัยก็ถามตามความโง่แบบยิ่งยวดเป็นเอกส่วนตัว ที่เกินหน้าผู้อื่นอยู่หลายช่วงตัวก็เท่านั้นเอง เรื่องสภาวะของการบรรลุธรรมนี้ข้าพเจ้าจะยังมีคำอธิบายที่แตกต่างจากนี้อีกมากแต่ไม่ใช่ในตอนนี้ เช้าวันที่ 28 มกราคม 2560 นั่งภาวนาจนถึงเวลา 8 โมงเช้า โยมที่คอยอุปถากเห็นไม่ลงไปบิณฑบาตจึงขึ้นมาดู จึงต้องเลิกนั่ง ถ้าจะถามว่าที่บอกว่าไม่เชื่อว่าบรรลุธรรมแล้วที่ตั้งใจว่าจะนั่งไปจนตายถ้าไม่บรรลุธรรมแล้วทำไมถึงเลิกก็ต้องตอบว่า ตอนนั้นมันไม่ได้คิดอะไรแล้วใจมันสบายสบาย มันหมดความอยากอะไรแล้วที่จะบรรลุอะไรต่อมิอะไร มันก็พูดยากนะ มันไม่มีเหลือเยื่อใยความกังวลอะไร จะบรรลุอะไรใดๆ ก็ไม่รู้จะตอบอะไรอย่างไรดีให้เข้าใจ และเพราะมีโยมอุปถากเข้ามาด้วยจึงต้องยุติ ถ้าจะให้เข้าใจความเรื่องนี้ก็ต้องลองทำตามกันดูเอาเอง นั่งตั้งแต่1 ทุ่มโดยห้ามลุกไปไหนนะ จนถึง8 โมงเช้า แล้วอาจจะเข้าใจอะไรได้บ้าง เช้าขึ้นมาลมสงบลงจากที่เคยพัดรุนแรงอย่างเต็มกำลัง ลมคงจะมาเชียร์เขาสู้กันกระมัง พอสู้กันเสร็จไม่มีอะไรจะดูต่อก็เลยหยุดไป วันนี้ไม่ได้ไปบิณฑบาตก็ไม่ได้ฉันอะไร มีแต่น้ำเปล่าเป็นที่พึ่ง แต่ทั้งคืนที่อดนอนและไม่ได้ฉันอาหาร ก็ไม่ได้อ่อนเพลียอะไร สบายสบายตอนนี้เหมือนกับได้มาอยู่อีกโลกหนึ่ง ทั้งวันไม่ได้นอนพักเลยนั่งครุ่นคิดดำริวิตกวิจารณ์ลำดับเหตุการณ์ ตั้งแต่ออกบวชเรียงลำดับมาเรื่อยๆอย่างละเอียด ดำริวิเคราะห์ความเป็นไปต่างๆข้อนี้ไม่แปลกเป็นเรื่องปกติตามประวัติขององค์หลวงปู่ขาวเท่าที่จำได้ องค์ท่านบรรลุธรรมด้วยการเห็นทุ่งข้าวสุกที่ท้องนา แล้วมาเปรียบเทียบกับจิต จิตที่ยังมีเยื่อใยต่อภพชาติก็เปรียบเหมือนข้าวเปลือกที่ยังปลูกขึ้นได้ จิตที่หมดเยื่อใยที่จะไม่มีการต่อภพต่อชาติก็เปรียบเหมือนข้าวสารที่ไร้เปลือก ไม่สามารถปลูกขึ้นได้อีก แล้วหลังจากองค์ท่านบรรลุแล้ว องค์ท่านก็จะดำริวิตกวิจารณ์ข้ออรรถข้อธรรมที่ดำเนินมา ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกับพระพุทธองค์ ก็ทรงใช้เวลาทบทวนสิ่งที่ทรงตรัสรู้อยู่ถึง 49 วัน อีกความเปรียบเทียบหนึ่ง เปรียบเหมือนนักวิ่งแข่งเข้าเส้นชัย เมื่อวิ่งผ่านเส้นชัยแล้ว จะมีใครไหมที่จะหยุดอยู่ตรงเส้นชัยได้ทันที มีแต่จะต้องชะลอความเร็วลง จนหยุดไปอีกสักระยะหนึ่ง นี่ก็เช่นกัน จะมีการทบทวนการปฏิบัติที่ผ่านมา ทุกคนจะต้องเป็นเหมือนกันหมด มากน้อยตามกำลัง ในส่วนของข้าพเจ้า ธรรมะที่ใช้เป็นตัวตัดสินในการพิจารณาจนวาระสุดท้ายก็คือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรตั้งอยู่ ไม่มีอะไรดับไป ซึ่งแต่ละท่านจะมีข้อธรรมที่เป็นเครื่องหมายแสดงที่แตกต่างกันไป อาจจะมีความเหมือน หรืออาจจะมีความคล้ายคลึงกัน หรืออาจจะไม่เหมือนกัน สิ่งนี้นับว่าสำคัญต่อความเข้าใจในการปฏิบัติ จะขออธิบายเพิ่มเติมถึงความยากลำบากในคืนสุดท้ายของการต่อสู้ นับตั้งแต่ราว1 ทุ่มจนถึงเวลาราวตี 3รวมเวลาประมาณ8 ชั่วโมง เป็นเวลาในความทรงจำที่ไม่เคยลืมเลือน ที่สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตที่ได้ประสบมา เป็นความทรงจำที่ทำให้หวนคิดถึงได้ถึงความทรมานในจิตใจอย่างมากที่สุดในชีวิต คำบรรยายใดๆคงมีได้ไม่มากพอในความรู้สึกที่ได้รับมา ทั้งนี้จะขอยกหลักธรรมในเรื่องความเป็นเหตุเป็นผลในหลักปฏิจจสมุปบาท หรือที่ใกล้เคียงคือหลักอิทัปปัจจยตา เหตุแห่งทุกข์นี้ก็มาด้วยเนื่องจากความไม่รู้คืออวิชชา คือความไม่รู้ว่าการรู้ความจริงอันเป็นธรรมชาติของจิตจะมีลักษณะอาการอย่างใด เป็นประการที่หนึ่ง เกิดความสับสนในปรากฏการณ์ในการที่มีผู้มาสอนใน 3-4 วันสุดท้าย ในต่างวาระกันที่สลับกันมา ที่สอนในทางดีและอีกฝ่ายสอนในทางไม่ดี เป็นประการที่สอง ประการที่สามที่มีความสำคัญ คือข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีทิฏฐิมาก จะไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆ และประการที่สี่ ที่ก็นับว่าสำคัญมากอีกเช่นกัน นั่นคือการตั้งความหวังสูงมากจนเกินความพอดี จนกลายเป็นการเพียรพยายามด้วยความโง่เง่าแบบไร้ทิฏฐิ ที่อาจจะเรียกได้ว่าโง่เง่าแบบยิ่งยวดก็ว่าได้ ขอให้ท่านได้ลองจินตนาการดูว่า ข้าพเจ้าจะทุกข์ทรมานมากเท่าใด โดยตลอดระยะเวลา8ชั่วโมงที่มีความตั้งใจมากตั้งความหวังอย่างสูงสุดมาก ชนิดที่เรียกได้ว่าจะขอยอมสละชีวิตกันในคืนนี้ถ้าไม่สมดังหวัง ข้าพเจ้าไม่ได้โง่ดอกเพียงอาจจะวิกลจริตไปบ้าง ก็ด้วยข้าพเจ้าค่อนข้างจะมั่นใจเป็นอย่างมากที่สุดโดยจากการปฏิบัติที่ผ่านๆมา พร้อมทั้งได้มีคำอธิษฐานเสี่ยงทายมาแล้ว ตามประสาของคนขาดความเชื่อมั่นในตนเอง หรืออาจจะกล่าวได้ว่าที่ควรจะเชื่อมั่นกลับไม่แต่ที่ไม่ควรกลับเป็นเอามาก ความเชื่อมั่นนี้ จึงเป็นที่มาของความเพียรพยายามอย่างสุดโต่งมากจนเกินไป ไม่มีปัญญาในการหาจุดที่พอดีในการทรงใจ จึงเป็นสาเหตุหลักของความทุกข์ทรมานมากๆเป็นที่สุดอย่างยิ่งยวดในครั้งนั้น เปรียบเหมือนคนที่กำมีดพลาไว้ในมือด้วยการกระชับบีบแน่นอย่างแรง แล้วใช้กำลังทั้งหมดเท่าที่มี ฟันลงไปที่ต้นไม้โดยหวังจะให้ต้นไม้หักโค่นลงขาดสะบั้นในชั่วพริบตา การบีบจนแน่นและฟันจนสุดกำลังลงบนต้นไม้ที่แข็งแกร่ง ย่อมต้องมีแรงสะท้านกลับ อันจะมีผลทำให้ทั้งมือและแขนตลอดพร้อมทั้งลำตัวย่อมได้รับผลกระทบกับทั้งความเหน็ดเหนื่อยก็ย่อมต้องเกิดขึ้นได้มาก เหตุนี้ก็เช่นกัน ตลอดทั้งคืนในหน้าหนาวที่หนาวเหน็บมาก ชนิดแบบเย็นเยือกเข้าไปจนถึงกระดูก ภายในกุฏิที่สร้างอยู่บนภูที่แทบจะไม่มีที่กำบังใดลดทอนแรงลมที่พัดกระโชกอย่างรุนแรง เหมือนไปโกรธเกรี้ยวอะไรมาก็ไม่อาจจะปาน พัดกระหน่ำโหมกระพือชนิดที่กล่าวได้ว่าไร้ซึ่งความเมตตาปราณีมีแต่ความทารุณโหดร้ายพัดกระหน่ำถาโถมอยู่เกือบตลอดเวลา พัดกระชากแล้วกระชากอีก ที่มาพร้อมด้วยก็คือเสียงดังกัมปนาทก่อกวนโสตประสาทแบบสุดๆความหนาวที่ถ้าโดยปกติไม่ต้องมีลมพัดก็แทบจะไม่ได้นอนหลับอยู่แล้ว เพราะมันหนาวลงไปในกระดูก ในช่วง 8-9 วันสุดท้ายนี้ ตอนกลางคืนแทบไม่ได้หลับเลยด้วยความหนาวนี้ อาศัยได้หลับบ้างก็ตอนกลางวันแต่ก็ไม่นาน เหตุการณ์ในคืนสุดท้ายนี้จำได้แม่นแทบตลอดเหตุการณ์จนทุกวันนี้ ความทุกข์ทรมานดังกล่าว ที่เกิดขึ้นราว8 ชั่วโมงสำหรับความรู้สึกตามเวลาที่เข้าใจกัน แต่มันเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆในความรู้สึกของข้าพเจ้าในตอนนั้น มันไม่ใช่เวลา8 ชั่วโมงเท่านั้นสำหรับข้าพเจ้า ในคืนนั้นอาจจะเป็นคืนที่มีความสุขของคนอื่น แต่มันเปรียบเหมือนคืนแห่งนรกสำหรับข้าพเจ้า ความเพียรพยายามอย่างโง่ๆ อวดดื้ออวดรั้น ถือดี ตั้งใจอย่างเต็มที่สุดกำลังชีวิต อย่างนี้มีผลมาก มีความทุกข์มาก เรียกได้ว่าเกือบจะตลอดทุกวินาที ที่ได้อธิบายความลงไว้ให้อ่านกัน คงใช้เวลาในการอ่านไม่กี่นาที แต่เหตุการณ์จริงตลอด8 ชั่วโมง คิดดูว่าข้าพเจ้าจะทุกข์ทรมานมากน้อยเท่าใด มีความรู้สึกจากเวทนาในความหนาวเหน็บเย็นเยือก ที่ได้รับจากการพัดของลมที่มาพร้อมเสียง และอีกเวทนาหนึ่งก็คือ ความปวดเมื่อยล้าจากการนั่งที่รวมเวลาแล้ว8 บวก 5 เท่ากับ 13 ชั่วโมง เหตุการณ์อื่นจำได้แม่นไม่มีลืมเลือน แต่เวทนาจากความหนาว เวทนาจากเสียงลม เวทนาจากการนั่ง ทำไมจึงจำไม่ได้ก็ไม่รู้ หรือเพราะมันไม่ได้สนใจ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นความทุกข์ทรมานที่น้อยกว่ามาก จากความอยากจะพ้นทุกข์ที่กล่าวมานี้ก็เพียงขอให้เป็นข้อเตือนใจอะไรบางอย่างเรื่องของความพอดี หรือทางสายกลางในการปฏิบัติที่พระพุทธองค์ทรงตรัสสั่งสอนมา ใครจะมาด่าว่าข้าพเจ้าว่าเป็นผู้ถือดีอวดรั้นต่อพระพุทธองค์อย่างไรก็แล้วแต่ ข้าพเจ้าก็ขอยอมรับ เพราะมันเป็นเหตุการณ์จริงที่ไม่อาจจะแก้ตัวเป็นอย่างอื่นได้ ใครจะว่าข้าพเจ้าปฏิบัติไม่นานเท่าไรก็ผ่านไปได้ ก็อย่ามากล่าวเช่นนั้นเลย ท่านไม่ได้เป็นข้าพเจ้า ท่านไม่รู้ดอกว่ามันทุกข์ทรมานมากแค่ไหน